หก บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา ปาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาสัพพชิเตนะนะ เสวิตพาโยจายังกาเมสุ กามสุขันนิ ลิกานุโยโคหิโนคัมโม ปุถุชนิโกอานาริโย อนัตถาสันหิโต โยจายังอัตถกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโย อนัตถาสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุงกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมา สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชีโวสัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสยามะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขสโม คาโทมนัสสุ ปายาสปิ ทุกขาอัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนรพติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังญายัง ตัณหาโปโน ภวิกานันทิราคะสหคตาตรัตตาตรัตตาทินันทินี เสยทิทังกามตัณหาภวะ ภวตัณหาภิวะ ภวตัณหาอิทังโคปะ ปานาภิกขเวทุกขานิโรโท อริยสัจจังโยตัส สาเยวะ ตัณหายะอเสสาวิราคะนิโรโท จาโคปฏินิสโคมุตติอนารโย อิทังโคปานะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัทังคิโกมะโค เสยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุ นุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญ เยยันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตพันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังสมุทัยโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุ สุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติ เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริอริยสัจจังสัจฉิกามันตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิ ญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิ อาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิ อาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัต ตัง ทวาทาสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพา นาพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตกัง ทวาทสาการังยถาภูทังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอทาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมะเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเม ทัสสนังอุทะอุทะปาทิ อกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาติ <coughs> นัตถิธานิ ปุนัพภโวติ อิทัมมโวจะภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียา ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมินจะปนะ เวยาการะ นัสมิง พัญญมาเน อายสมโตโกนทัน ยัสสะวิระชังวีตมรัง ธัมมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพ สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาธัมมเนนวาเทเวนวา มาเรนวาธัมม ธัมมุนาวาเก นะจิวา โลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมานารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงนิมมานารตี นังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตสาวตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตสาวติวตีนางเทวาสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิติปตเนมิคาถาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสมเนนะวาธัมมเนนะวาเทเวนะ วามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหาเตนะคะเนนาเตนะ มุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโท อัพพุคัจฉัต คัตคัจฉิ อายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสัง กัมปิสัมปกัมปิสัมป เวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวพุนุภาวัง อัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญา อาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยติ อิติ หิหังอายสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเทวนะเทวนามังอโหสิติ